ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีตรวจตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านออกมาจากรถให้ถูกต้องด้วยครับขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีครับ ขับรถจะเลี้ยวจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ